ชาวออสเตรเลียทึ่ง หลังคนไทยที่มีเชื้อสายไทย 100% อย่างเชฟแนทส่งไส้อั่วและน้ำพริกหนุ่ม คว้าแชมป์ Master Chef ออสเตรเลีย 2024 ได้สำเร็จ เรียกเสียงฮือฮาทั้งในไทยและในออสเตรเลียได้อย่างมาก เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ TNS Thailand Now ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดมินเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปนะครับ และมุ่งสู่ 100,000 Subscribe ต่อไป ขอบพระคุณครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมาก เมื่อคุณแนทไทยพันธ์หญิงไทยในออสเตรเลีย คว้าแชมป์การแข่งขันทำอาหาร Master Chef ออสเตรเลีย 2024 มาได้สำเร็จ โดยในรอบสุดท้าย เธอเลือกเมนูที่ผสมผสานความเป็นอาหารไทย อย่างไส้อั่วและน้ำพริกหนุ่ม ใส่ลงไปในเมนูไข่สก๊อต เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมา วินาทีแห่งความภาคภูมิใจของแนทไทยพันธ์ หญิงไทยวัย 28 ปี ซึ่งเกิดและเติบโตที่ออสเตรเลีย หลังคว้าแชมป์การแข่งขันทำอาหาร Master Chef ออสเตรเลีย 2024 ได้สำเร็จ โดยมีครอบครัวร่วมแสดงความยินดี มีคลิปที่ถูกโพสต์อยู่ในเพจทางการ และมีคนเข้ามาแชร์มาแสดงความคิดเห็นยินดีเป็นจำนวนมาก ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ คุณแนทได้เลือกเมนูอาหารไทยอย่างไส้อั่วและน้ำพริกหนุ่ม มาประยุกต์กับอาหารตะวันตกอย่างไข่สก๊อต ซึ่งกรรมการต่างถูกใจเป็นอย่างมาก ทำให้เธอกลายเป็นผู้ชนะในการแข่งขัน รับเงินรางวัล 250,000 ดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือกว่า 6 ล้านบาท ในอินสตาแกรมของคุณแนท เธอยังได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความที่มีใจความว่า นับเป็นการเดินทางที่ยอดเยี่ยมในการคว้าแชมป์ รู้สึกราวกับความฝัน เธอยังขอบคุณผู้เกี่ยวข้อง ที่ไม่เพียงแต่ที่ไทยและออสเตรเลียเท่านั้น แต่จากทั่วโลก เพราะเรื่องราวต่างๆ ล้วนเป็นแรงบันดาลใจในการรังสรรค์เมนูอาหาร ย้อนไปก่อนหน้านี้ เมนูที่สร้างชื่อให้กับเธอในรายการนี้คือลาบจิงโจ้ โดยเป็นการนำเนื้อสัตว์ท้องถิ่นมาผสมผสานกับการปรุงรสสไตล์ไทย ซึ่งในตอนนั้นกลายเป็นที่พูดถึงในวงกว้าง และหลายครั้งในการทำอาหารเพื่อแข่งขัน คุณแนทก็ได้นำความเป็นไทยมาใส่ และประยุกต์จนกลายเป็นเมนูฟิวชั่นที่น่าสนใจ เช่น เมนูแกงฮังเลขาแกะ แกงเผ็ด ข้าวซอยไก่เป็นต้น ขณะที่ผู้ใช้สื่อออนไลน์นะครับ ต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น มาแสดงความยินดีในโพสต์ของรายการ บางคนก็บอกว่าภูมิใจในตัวของคุณแนท และเธอนั้นเหมาะแล้วที่จะได้รับรางวัลนี้ อาหารที่เธอทำนั้นเกินคำบรรยายในโลกใบนี้ ขอแสดงความยินดีด้วย บางก็บอกว่าเป็นเรื่องที่น่าทึ่งจริงๆ ที่หญิงคนไทยคนหนึ่ง เดินตามความฝันของเธอ และได้รับรางวัล Master Chef ที่ออสเตรเลีย และคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ไม่แปลกที่เธอจะชนะ เพราะอาหารไทยนั้นมันอร่อยมากๆ มุมมองต่อมาครับ ฉันภูมิใจในตัวคุณ มุมมองต่อมานะครับ ขอแสดงความยินดีที่คุณได้รับรางวัล Master Chef ออสเตรเลียในครั้งนี้ด้วย เธอมีความคิดสร้างสรรค์ ความหลงใหล และอาหารทุกจานของคุณนั้น มีแรงบันดาลใจอย่างแท้จริง ฉันติดตามคุณอยู่เสมอ และมีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นี้นะครับว่า แน่นอนว่าเธอรู้วิธีการทำอาหารจานเดียว และรู้วิธีการรังสรรค์อาหาร มีความคิดสร้างสรรค์ เหมาะสำหรับการเป็นแชมป์มากๆ มุมมองต่อมานะครับ ขอแสดงความยินดีด้วย แทบจะรอไม่ไหวแล้ว ที่จะได้เห็นคุณในฐานะเชฟอาหารชื่อดัง คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วย คุณเป็นแม่ครัวที่กล้าเสี่ยงมากๆ ขอให้คุณมีอนาคตที่สดใสในฐานะเชฟ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยินดีด้วย ฉันมีความสุขเสมอที่ได้เห็นคุณในรายการ และการทำอาหารที่มีความคิดสร้างสรรค์ของคุณ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ฉันชอบคุณตั้งแต่เมนูลาบจิงโจ้ เป็นการผสมผสานกับอาหารไทยได้อย่างลงตัว คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะในรายการ Master Chef ออสเตรเลีย 2024 ของคุณด้วย ไหวพริบอันสร้างสรรค์ ความหลงใหล และการสร้างสรรค์อันน่าอร่อยของคุณ สร้างแรงบันดาลใจอย่างแท้จริง คุณไม่เหมือนใครจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันรักเธอ รักความกล้าหาญของเธอ ยินดีด้วย มุมมองต่อมานะครับ คนนี้บอกว่า เยี่ยมมาก คุณคือเชฟที่เก่งที่สุดในการแข่งขันในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนออสเตรเลียคนนี้บอกว่า ทำได้ดีมาก ฉันรักงานสร้างสรรค์ของคุณ มันไม่เหมือนใครและแปลกใหม่จริงๆ และมุมมองชาวออสเตรเลียคนนี้นะครับ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเช่นเดียวกันครับ บอกว่า เธอเป็นหญิงสาวที่สมควรได้รับรางวัลนี้มากที่สุด เป็นรางวัลอันทรงเกียรติที่สุดในชีวิตของเธอ ขอแสดงความยินดีกับการประสบความสำเร็จในครั้งนี้ ขอให้อนาคตของเธอประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ในเส้นทางของเชฟ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เป็นคอมเมนต์ของชาวโปรตุเกสนะครับ บอกว่ายินดีด้วย คุณคือเชฟที่น่าทึ่งจากโปรตุเกส ไม่ใช่แค่ชาวออสเตรเลียนะครับ ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น ชื่นชมเธอครับ ยังมีต่างชาติประเทศในยุโรปเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยครับเอาละครับ นี่ก็คือข้อมูลคอมเมนต์ที่แอดมินได้นำมาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ได้นำมาจากแฟนเพจทางการของ Master Chef ของออสเตรเลียครับ ซึ่งก็มีผู้คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์กันอย่างมากมายเลยนะครับ ตอนนี้ครับยอดไลค์ยอดกดอีโมจิต่างๆ เกือบ 40,000 แล้วนะครับ และยอดแสดงความคิดเห็น 2,800 รายการ ส่วนยอดแชร์นั้น 2,700 ครั้งครับ ไม่ใช่แค่ดังในไทยและในออสเตรเลียนะครับ มันดังไปทั่วโลกเลย เพราะเอมินก็เห็นหลายคอมเมนต์ที่มาจากต่างประเทศเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วย สำหรับคุณแนทไทยพันธ์ครับ สาวไทย 100% ที่เกิดและเติบโตในประเทศออสเตรเลีย ปัจจุบันเธออายุ 28 ปี เธออธิบายตัวตนของเธอผ่านบทสัมภาษณ์บนเว็บไซต์ Refinery 29 ว่าตั้งแต่เด็ก เธอถูกเลี้ยงมาแบบไทยจ๋า แม้จะโตที่ต่างแดนก็ตาม และบอกว่าพ่อของฉันเข้มงวดมาก เราต้องพูดภาษาไทย และทุกอย่างต้องเป็นแบบไทยๆ เมื่อคุณอยู่ในบ้านแม้กระทั่งการเดินผ่านผู้ใหญ่ กระทั่งตอนอายุ 12 ปี เธอและพี่ชายถูกส่งไปที่โรงเรียนประจำแห่งหนึ่งในออสเตรเลีย ที่นั่นเริ่มทำให้ความเป็นไทยของเธอถูกแทนที่ด้วยออสเตรเลีย และความเป็นไทยก็ลดลงเรื่อยๆ เมื่อย้ายไปเรียนต่อที่นิวซีแลนด์ คุณเน็ตบอกว่าบางครั้งเธอก็เหงา คิดถึงบ้าน ก็ได้คำพูดที่พ่อสอนเธอว่า สิ่งที่จะเชื่อมโยงความทรงจำต่างๆ ได้ก็คืออาหาร นั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาเริ่มเข้าครัวและปรุงอาหารมากขึ้น ตามความคิดถึงบ้านของเธอที่จากมา เธอยังกล่าวต่อว่าที่บ้าน พ่อและแม่เปิดร้านอาหารไทย คุณย่าดูละครไทย นั่นจึงทำให้เธอนั้นซึมซับความเป็นไทยมาโดยไม่รู้ตัว การเข้าร่วมแข่งขันในรายการ Master Chef ออสเตรเลีย เธอได้โชว์ฝีมือการทำอาหารไทยแบบฟิวชั่น เธอได้ฝ่าฟันเสียงที่ไม่เห็นด้วยกับการนำเสนออาหารไทย ในแบบตัวตนของเธออย่างมาก แต่เธอไม่ย่อท้อ และมองว่าเธอกำลังมองโลกว่า เธอเป็นคนไทยในเวอร์ชั่นที่เธออยากให้เป็นเท่านั้นเอง หลายคนมองฉันว่ากำลังทำให้วัฒนธรรมอาหารไทยดูแย่ แต่ฉันแค่อยากจะสอนพวกเขาว่า มีหลายวิธีในการเป็นคนไทยและการทำอาหารไทย นี่คือการสัมภาษณ์ของคุณแนทนะครับ ซึ่งมันก็กินใจมากๆครับ เธอเป็นคนไทย 100% เลย แต่ว่าไปเติบโตที่ออสเตรเลียนะครับ แล้วก็ได้เรียนต่อในออสเตรเลีย และในนิวซีแลนด์ครับทำให้ทั้งวัฒนธรรมเหล่านั้นครับ มาแทนที่ความเป็นไทยของเธอที่คุณพ่อนั้น พยายามให้เธอนั้นเป็นไทย แต่เธอก็ยังอยากจะเชื่อมโยงนะครับ ยังไม่อยากลืมความเป็นไทย เลยตัดสินใจเข้าครัวปรุงอาหารครับ นี่จึงเป็นสิ่งที่เธอได้มาแข่งขันในรายการ Master Chef ของออสเตรเลียนะครับ และได้ประยุกต์อาหารไทยเข้ากับอาหารท้องถิ่นในออสเตรเลีย จนสามารถคว้าแชมป์ในออสเตรเลีย Master Chef ออสเตรเลีย 2024 ได้สำเร็จครับ เอาละครับหากใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ได้ใต้คลิป สามารถพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ